สำหรับคลิปนี้ค่ะพาทุกคนมารับของฟรีค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นของ limited นะคะ เป็นหน้ามีมนั่นเองนะ จากทั้งหมดเนี่ย สองพันห้าร้อย ชิ้นด้วยกันค่ะสำหรับแบบที่แจกของฟรีนะคะ เป็นแบบนี้เลย Don't make the rock angry นะคะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์แบบไว้ให้ใต้คลิปนี้ค่ะ เมื่อทุกคนนะคะเข้ามาใน map แล้วเนี่ยวิธีการรับของฟรีนะคะ ด้านล่างเนี่ยเขาจะมีขึ้นอยู่นะว่า get free limited UGC นะคะ หากว่าชนะเนี่ยครบทั้งหมด สามร้อย ครั้งนั่นเองค่ะ ในนี้นะคะมันจะเป็นมินิเกมต่างๆนะ ซึ่งจะแตกต่างกันออกไปนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าเราเข้ามานะคะ เราเจอมินิเกมอะไรค่ะ มันจะเป็นการสุ่มนั่นเองนะคะ โดยทุกคนเนี่ยจะต้องชนะมินิเกมนะคะ ให้ครบทั้งหมด สามร้อย ครั้งค่ะ หากว่าทำได้นะคะ ก็สามารถรับของฟรีกันไปได้เลยนะ โอเค ทุกคนสำหรับวิธีการรับของฟรีนะคะ ก็เพียงเท่านี้นะงั้นไว้เจอคลิปหน้าค่ะ บ๊ายค่ะ